นิยายเสียง ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค5 ตอนที่3เมืองหมาป่าวายุ เมืองที่พวกเขาอยู่เรียกว่าเมืองหมาป่าวายุทั้งเผ่าปีศาจและเผ่าภูตมีการดำรงอยู่ที่ทรงพลังมากอย่างน้อยก็มาจากคำพูดของแม่หมูและมนุษย์ก็เป็นทาสชั้นต่ำที่สุดในโลกนี้ เด็กๆเหล่านี้ล้วนถูกเลี้ยงดูมาอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและได้รับการศึกษาเรื่องทาสแล้วจากนั้นก็ตกเป็นทาสของขุนนางพูดง่ายๆก็คือแม้ว่าเขาจะเป็นทาสของหมาป่าวายุในเมืองหมาป่าวายุแต่พวกเขาก็ยังเป็นคนที่มีค่าน้อยที่สุด น่าจะมีมนุษย์อยู่มากจากคำพูดของแม่หมูบอกได้เลยว่าสิ่งเดียวที่มนุษย์ทำได้คือการขยายพันธุ์การขยายพันธุ์ของเผ่านางฟ้าทั้งสองเผ่าพันธุ์นั้นค่อนข้างแย่ซึ่งเป็นพื้นฐานสำหรับการอยู่รอดของมนุษย์ ข้อบกพร่องของมนุษย์ในโลกนี้คือพวกเขาอ่อนแอเกินไปในสายตาของปีศาจและภูตมนุษย์ไม่สามารถทำงานหนักได้ด้วยซ้ำแต่มนุษย์ฉลาดกว่าเผ่าพันธุ์ทาสอื่นๆและสามารถทำงานที่ซับซ้อนกว่านี้ได้อีกเหตุผลหนึ่งคือสำหรับปีศาจและภูตบางตัวมนุษย์มีผิวหนังและเนื้อที่บอบบางกว่าซึ่งเป็นอาหารที่ดีกว่า ธาตุอาหาร เหมือนเป็นเรื่องที่น่าสังเวชและไม่สามารถทนได้อีกต่อไปถังซานทำได้เพียงแค่ปลอบตัวเองอย่างเงียบๆเพราะมันน่าสังเวชอยู่แล้ว หากมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในอนาคตเขาจะรู้สึกมีความสุขมาก สิ่งเดียวที่เขากังวลในตอนนี้คือภรรยาของเขาจะกลับชาติมาเกิดที่ไหนและเธอจะทุกข์ระทมเหมือนตัวเองหรือไม่ ต้องบอกว่านมแม่หมูมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่านมมารดาผู้ให้กำเนิดของถังซานอย่างน้อยก็เพียงพอต่อการกิน เมื่อเขาอายุได้ประมาณ6 เดือนถังซานรู้สึกว่าในที่สุดเขาก็มีสุขภาพร่างกายที่คล้ายกับเด็กปกติทั่วไปในโลกและสภาพร่างกายแบบนี้ยังทำให้เขาดูอ้วนกว่าเด็กที่ผอมบางคนรอบๆตัวเขาน้อย เด็กอายุครึ่งขวบคนนี้หมายความว่าเขาสามารถดูอ้วนขึ้นได้สิ่งนี้ ทำให้เห็นได้ชัดว่าแม่หมูชอบเขามากขึ้นโดวยอในโลกนี้ดูเหมือนผู้มีร่างกายแข็งแกร่งนั้นดูสวยงาม อย่างไรก็ตามเมื่ออายุได้6 เดือนจะไม่มีนมให้กินแต่กลับมีอะไรบางอย่างลักษณะคล้ายกับโจ๊กมีหม้อใบเล็กไว้ข้างๆกินด้วยมือของตัวเองปริมาณที่ตัวเองจะกินขึ้นอยู่กับว่าสามารถคว้ามาได้มากแค่ไหน เด็กส่วนใหญ่ไม่สามารถลุกขึ้นนั่งได้แม่หมูมักจะต้องใช้ช้อนป้อนอาหารอย่างอดทน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะกินมากขึ้นและบางครั้งแม่หมูก็ให้นมเป็นรางวัลด้วย ถ้าท่านกินอิ่มกำลังนอนอยู่ในรังหญ้าจู่ๆก็อยากจะหัวเราะเพราะเขาลึกขึ้นได้ ในทันทีว่าชาติก่อนเขามีเพื่อนนอที่มีคนหนึ่งที่มักจะพูดแบบนั้นและยังมีนกฟีนิกซ์สีทองอยู่ในรังหญ้าด้วยเขาโทรมาในรังหญ้าและเขาไม่รู้ว่าเพื่อนของเขาจะหน้าตาเป็นอย่างไรหากพวกเขารู้ ความคิดวาบขึ้นทางการหลับตาลงและดึงผ้าห่มคลุมตัวเขาอย่างเงียบๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นจากนั้นสักนำเลือดในร่างของเขาเงียบๆด้วยจิตใจของเขานี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเกิดใหม่อีกครั้ง โลกที่เขาเกิดใหม่ครั้งสุดท้ายเรียกว่าทวีโต้หลูเมื่อเทียบกับครั้งนั้นเวลานี้ทุกกว่าอย่างจะได้ชัดแต่สุดท้ายก็มีโอกาสรอดดังนั้นเขาจึงต้องพยายามอย่างหนักเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นก่อน วิชาเสวียนเทียนเป็นเทคนิคขั้นพื้นฐานที่เขาฝึกฝนในตอนนั้นไม่มีอะไรเหมาะสมแต่กว่าหลักฐานนี้เมื่อเขาเกิดใหม่ครั้งสุดท้ายเขาได้ฝึกฝนขั้นตอนแรกของเคล็ดวิชาเสวียนเทียน เมื่อเขาอายุได้6 ขวบด้วยเหตุนี้จึงเป็นการวางหลักฐานสำหรับความสำเร็จในการเป็นราชาเทพเจ้าเวลาต่อมา แต่ในชีวิตนี้ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับเคล็ดวิชาเสวียนเทียนนั้นหนอไม่ได้ลึกซึ้งไปกว่าตอนที่เขาเกิดใหม่ครั้งสุดท้ายมากนัก ปัญหาเดียวคือร่างกายนี้อ่อนแอเกินไปและสามารถนำมาใช้ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นด้วยร่างกายที่อายุเพียงครึ่งขวบอันที่จริงแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก และเขาไม่สามารถฝึกฝนอะไรได้เลยแม้ว่าเขาจะยังเป็นทารกเพราะการเกิดใหม่เส้นลมปราณของร่างกายเด็ก ยังไม่เติบโตเต็มทีว่าจะเป็นเคล็ดวิชาเสวียนเทียนเขาก็ไม่สามารถใช้งานได้จริงๆสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือใช้ศาสเสวียนเทียนควบคู่ ไปกับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของตัวเองเขาแทบจะไม่รู้สึกทางพลังงาน ทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกในอากาศดูดซับเล็กน้อยอย่างเงียบๆและพยายามหล่อเลี้ยงร่างกายของเขา ความพยายามครั้งแรกของเขาเริ่มขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาอายุได้ครึ่งปีและร่างกายยังปกติแม้ว่าเขาจะไม่แข็งแรงแต่ก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับการทดสอบความเป็นและความตาย และเมื่อถังซานพยายามเข้าใจโลกเป็นครั้งแรกผ่านความรู้ทางจิตวิญญาณ ของเขาเองเขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าโลกนี้ที่มนุษย์เป็นท่าที่ถ่อม ตนแต่ออร่านั้นเต็มไปด้วยความรุ่มรวยและน่ากลัว เมืองหมาป่าวายุแห่งนี้ไม่ได้เป็นสถาน ที่อันมีค่าอันใดมันเป็นเพียงหนึ่งในอาณาจักรของเผ่าอสูรที่พบได้ทั่วไปแห่งหนึ่งแต่เมื่อเขา สัมผัสรับรู้ถึงโลกเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าออร่าของที่นี่นั้นสมบูรณ์และบริสุทธิ์อย่างยิ่งยิ่งกว่าทวีปตะวันหลัว ที่เขาเคยอยู่เมื่อครั้งเกิดใหม่เป็นครั้งแรกเขาไม่แน่ใจว่าทวีปก้อหลวงจะมีออร่าที่แข็งแกร่งหลังจากวิวัฒนาการ ในความเป็น จริงเขารู้สึกสับสนและวิตกกังวลอยู่ในใจสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือนี่เป็น ยุคแห่งการไร้กฎเกณฑ์ไร้ซึ่งกลิ่นอายและความมีชีวิตชีวาของโลก ผู้หญิงที่ฉลาดเรียกว่าทำอาหารแทบไม่ได้มีค่ามนุษย์เองที่เป็นทาส และในวันต่อๆไปก็จะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน หากการฝึกฝนที่ก้าวหน้ารักษาและน่าสังเวชพอ เธอจะถูกบีบให้ตายเมื่อต้องเผชิญกับอสูรและผู้ที่ทรงพลังเหล่านั้น และพลังจิตวิญญาณอันอุดมสมบูรณ์นี้ทำให้ถังซาลอนหายใจด้วยความโล่งงอกและนี่เป็นข่าวดีแรกที่เขาได้รับหลังจากที่เขา เข้ามาในโลกนี้อย่างน้อยด้วยพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งนี้เมื่อเขาสามารถเริ่มฝึกฝนได้เขาจะฝึกฝนได้ ง่ายขึ้นโดยธรรมชาติ ดูดซับวันละนิดปรับปรุงร่างกายอย่างเงียบๆปรับปรุงภายในเท่านั้น ไม่ใช่ภายนอกร่างกายภายนอกเขามีพลังมากกว่าเด็กทั่วไปเล็กน้อยและเขาก็ค่อนข้างของด้วย เมื่อเวลาผ่านไปเด็กๆก็ค่อยๆพูดได้ในหมู่พวกเขาดึกประมาณ1 ใน 4เสียชีวิตอย่างเงียบๆที่นี่ไม่มีการรักษาพยาบาลเลยมีแต่อาหารไม่มีใครมาสอนอะไรเลยพวกเขาต้องเรียน รู้ที่จะพูดด้วยตัวเองเมื่อพวกเขาอายุได้1 ขวบแทบจะไม่สามารถออก ไปไหนได้พวกเขาถูกส่งไปยังที่อื่น และได้รับการจัดการโดยศูนย์อยู่ที่เข้มงวด ในบ้าน200 ตารางเมตรมนุษย์200 คนถูกส่งมาที่นี่ปริมาณอาหารเพียง พอสำหรับเด็ก150 คนเท่านั้นจากการสนทนาระหว่างกระสุนหรือวุ้น และกระสุนหมาป่าทั้งสามสามารถเข้าใจได้ว่าเด็กที่เป็นมนุษย์สามารถแข่งขันกันกินได้ และร่างกายจะแข็งแรงขึ้นและเขาจะอยู่เป็นชาติได้นานขึ้นในอนาคตสำ รับผู้ที่มีสุขภาพไม่ดีไม่จำเป็นต้องเสียอาหารให้สิ้นเปลือง นอกจากความโศกเศร้าต่อมนุษย์ในโลกนี้และหว่านเมล็ดพันธุ์แทนการ ต่อต้านไว้ในใจแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเมื่ออายุได้เพียง1 ขวบเท่านั้น ด้วยการหล่อเลี้ยงพลังวิญญาณที่ดูดซับร่างกายของถังซาน นั้นจึงแข็งแกร่งกว่าร่างตายของเด็กรุ่นเดียวกันมากแต่เขากินเฉพาะอาหารที่ร่างกายต้องการ ทุกวันและปล่อยให้ส่วนที่เหลือให้ผู้อื่น เขาทำได้เพียงเฝ้าดูเด็กที่ผอมบางที่สุดที่กำลังจะตายจากการถูกฆ่าไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อถึงเวลากลางคืนเขาจะดูดซับออร่าในขณะคิดทุกอย่างเงียบๆครบ1 ปีแล้วที่เขามายังโลกนี้การได้เห็นมนุษย์มีชีวิตที่ด้อยค่ากว่าหมู และหมาจิตใจของเขาก็กระวนกระวายและเจ็บปวดเขาไม่กล้าคิดจะเป็นอย่างไรถ้าภรรยาที่กับ สร้างมาของเขามีประสบการณ์ชีวิตเดียวกับเขา บางทีอาจจะเป็นเด็กดีคนหนึ่งที่กำลังจะตายและถูกพลากไปรู้ไหมเธอคือ การกลับชาติมาเกิดที่แท้จริงเป็นการตัดชาติมาเกิดที่จะลืมทุกสิ่งในชาติที่แล้ว เมื่อใดก็ตามที่เขาคิดเรื่องนี้เขาก็อดไม่ ได้ที่จะเพิ่มความอดเปรี้ยวให้กับโลกในหัวใจของเขาเหตุใดมนุษย์จึง อ่อนแอในโลกนี้เสี่ยวอู่เจ้าอยู่ที่ไหน เขาต้องเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วถึงกระนั้นเขาจึงจะสามารถ ถ้าค้นหาเซลล์อื่นของเขาเองได้นางจะต้องมีชีวิตอยู่จะต้องอยู่ดีกินดีแน่นอน